มันเป็นเรื่องของนิสัยอะ นิสัยวาสนา มากกว่า เราก็ไม่เข้าใจโลกโลกก็ไม่เข้าใจเราอะตอนแรก โลกเขาก็หาความสะดวกสบาย เรากับหาความยากลำบาก เนี่ย ดูแล้วก็เหมือนเราเป็นคนโง่ สำหรับโลกเขา อะไรอย่างเงี้ย มีพร้อมทุกอย่างมีครอบครัวที่ดีอย่างเงี้ย นั่นคือสิ่งที่เขาขวนขวายหา มาแต่เรากลับเดินออกมา หาความลำบากหาความแร้นแค้น ในป่าในเขา หาความโดดเดี่ยว เงียบเหงาอย่างเงี้ย มันเลยสวนกับโลกในธรรมะ แต่เขาก็ไม่เข้าใจตัวเราเราก็ไม่เข้าใจตัวเขา เขาจึงไม่เข้าใจ ทุกคนก็ลงความเห็นว่าทำไมทำไมอย่างเงี้ย ทำไมเขาก็ทั้งทำคำถามอยู่เรื่อย เขาไม่เชื่อหรอก